ค่ายนี้น่ารักทุกคนพี่ก้อยขอบคุณค่ะ คุณธิดาสวัสดีนะคะ ศิลปินคนใหม่เคยดูในไมค์บทนี้มาแล้วน้อยพี่กุลเนาะเสียงดีมากศิลปินใหม่ แม่แซมอ่ะ เชื่อไหมว่าแม่แซมอ่ะเข้าไปดูย้อนหลังเข้าไปดูว่า เด็กคนนี้ร้องเพลงสไตล์ไหนพอแล้วก็ บอสนั่นแหละพาดู บอสก็ทำการบ้านเด้ ว่าเด็กคนนี้ร้องสไตล์ไหนพอ แม่แซมมาช่วยดูหน่อยว่า ก็ทำการบ้านว่าบุคลิกควรเป็นยังไงควร ควรใส่ชุดยังไงควรให้เขาออกมาสไตล์ไหนเพราะว่าคุณภาพเขาคับจอแล้วเขาไม่เขินเวทีนะทุกคนเพราะประสบการณ์เขามีเมื่อวันออกงานแรกน้องเขาบอกว่า ตื่นเต้นอยู่ที่เขามีนามสกุลโตเกียวเขาเลยตื่นเต้น แต่ว่าเรื่องหน้าเวทีอ่ะแม่คิดว่าน้องเขามั่นใจอยู่แล้วว่า เขาประสบการณ์และเนื้อเสียงอ่ะมัน มันผลงานมันบอกด้วยคุณภาพเนาะ สวัสดีค่ะพี่เบตตี้สวัสดีนะคะ อรุณสวัสดิ์มากินข้าวเช้าเด้อ
เอาออส ขนาดเป็นออสน้อยออสใหญ่คือบอก มีคนหนึ่งคนสูง
หน้าใสมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่จอย
ยักเห็นเป็นทางเลยเป็นออส
หน้าคล้ายๆกับครูชินจัง
ออสใหญ่
จริงๆครูแน็กกับครูชินจังหน้าคือกันเลย ตัวก็เท่าๆกันอีกเลยทุกคน เมื่อวานเซลอยู่ค่ะ เฮ้ยมันขอใส่นมได้ไหมอ่ะ เสียงขาดขาดหายหายแม่พี่ปานี สวยถึกและบึกบืนได้ยินไหมแม่คุยคุยสนุกพูดเพราะขอบคุณค่ะเขาเก่งและติดตามมานานตั้งแต่มาหมดนี่ อี พี ได้จนถึงวิเลิศพี่เฟิร์สเลิศ รอวันที่สิบแปดหนองบัวลำพูเจอกันแน่นอนที่สิบแปดแนวหมอลำเหมาะกับน้องดีค่ะน้องร้องแนวหมอลำพี่อ้อมโอเค สิบแปดเจอกันที่หนองบัวลำพูนะเป็นงานหยุดของจังหวัดเลยนะคะ น่าทานมากพี่แซมคุยเพราะเสียงมาปกติหรือยังทุกคน กาแฟน่าอร่อยมันเป็นกาแฟอย่างนี้
รู้เลย ถ้าแบบนี้ทำอะไรนัวๆแน่
มันเป็นกาแฟดริปมาอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะเนี่ยอ่า โอเคสุกัญญาสวัสดีค่ะพี่สุกัญญา พี่ปานีโอเคมันเป็นกาแฟดริปมาอย่างนี้เป็นครั้งแรกนะนี่เขาบอกว่ามันเป็นกาแฟเวียดนามแม่แซมก็เลยลองดู
ร้านข้าวหวานใจ อร่อย จนหยดสุดท้าย
วีเลิศ เดี๋ยวจะชวนบอสมาแต่ว่าบอสแต่งนัดแต่งหน้าสิบเอ็ดโมง
ดีใช่ปะ
พี่นกสวัสดีค่ะเนาะ เมื่อกี้เราพูดถึงศิลปินใหม่ว่าน้องเตรียมตัวแล้วน้องตื่นเต้น ว่าจะได้มาอยู่โตเกียวอะไรอย่างนี้แหละแล้วทีนี้ น้องอ่ะก็แบบว่าที่เดิมที่ผมใส่อ่ะผมก็ใส่ชุดแบบ เขาไม่ได้ใส่ชุดเป็นวาไรตี้ใส่ชุดแบบสมัยใหม่แบบเราเนาะเขาใส่ชุดเป็น feel แบบวัฒนธรรมไปเลยอย่างเงี้ยค่ะอ่า เมื่อวานผู้กำกับแม่เดี่ยวกับบอสก็เคาะ เคาะว่าใครจะมาเล่น เอ็ม วี น้องยูริ นั่งคุยนั่งเคาะกัน อืม อร่อย พี่แดงจะมีโอกาสร่วมทีมอยู่นะเพราะว่าบอสจะรวมโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์สองด้วยกันให้เป็นให้เป็นโตโตเกียวเลย เมื่อคืนน้องไนท์กับเพชรนนตุ่น <laughs> ใช่เมื่อวานเด็กๆอยู่ที่นาแกทุกคนก็เป็นอำเภอที่เงียบๆบอสก็เลยถามว่าจะมีใครเข้ามาในเมืองไหมแต่ตอนนี้เด็กเขาอยากพักผ่อนกันก็เลยขอพักผ่อนที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อ นาแกห่างจากศรีสงครามประมาณร้อยกิโล ใช้เวลาเดินทางน่าจะมาเกือบสองชั่วโมงเราเล่นบ่ายโมงเด็กต้องถึงเที่ยงแสดงว่าเด็กต้องออกเดินทางประมาณสิบโมงสิบโมงนั่นหมายความว่าแปดโมงเนี่ยตอนนี้เด็กๆต้องตื่นแต่งหน้าแล้วค่ะ จากวันแรกที่ติดตามตอนเข้าไปประกวดรายการแม่หมอนี่จนถึงวันนี้เขาพัฒนามากๆพี่เฟิร์สแล้วพี่เฟิร์สดีใจไหมคนที่เราติดตามแล้วอยู่ดีได้มาอยู่ที่โตเกียวมิวสิกกับเราด้วย
ก็เลยเจ้าหน้าที่ที่นางได้ว่า ก็คุณนายก็คุณมาบอก อ๋อจริงๆนานแล้วแหละเขายกตัวอย่าง
อร่อยจังอ่ะอยากซื้อไปให้บอสอ่ะ แต่กลัวมันเย็นน่ะทุกคน ใช่แล้วพี่อ้อมแม่มาทานคนเดียวทุกคนยังไม่ตื่น เมื่อคืนนอนเร็วมากก็เลยเดินมาข้างโรงแรมไม่รู้เลยว่ามีร้านนะ มันอากาศเย็นดีก็เลยแบบเสี่ยงพี่สุปานีสวัสดีค่ะแม่แซมทานอ่าปากหม้ออยู่แถวข้างโรงแรมแบบบังเอิญเจอ ว่าจะมาเดินเล่นแล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ให้แบบทุกคนได้ดูบรรยากาศตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย พี่มินวาพี่มินวาสวัสดีค่ะ ในเมืองทราเวลอุ่นไมโครเวฟเออแต่ที่โรงแรมมันจะมีที่อุ่นไมโครเวฟไหมวะ เดี๋ยวแม่ต้องเช็คเด้อเพราะว่า โรงแรมกลัวไม่มีที่อุ่นจังเลย ลุ้นนางเอก เอ็ม วี ดูวิเด้อ แม่แซมอาจจะได้เป็นนางเอกให้ลูกชายก็ได้เดพี่ลักกี้ อยากให้เมาเรื่องยูริให้ฟังหน่อยจ้ะได้แน่นอนวันนี้เราเมายาวๆเลยพี่ซินีน่าเราอยู่ด้วยกันยาวๆวันนี้สวัสดีพี่จีนนะคะสวัสดีตอนเช้าอรุณสวัสดิ์เด้อทุกคน ตอนแรกให้ทายก็คือว่าจะเป็นเขาเลยเพราะบอสเฉลยกับร้องไห้เลยดีใจเออดีใจด้วยเนาะพี่เฟิร์นเนาะ มาทานเองดีกว่าค่ะใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมาทานเอง
ข้างนะ เป็นอยู่ที่บ้านมาใช้
มีเลย ยี่ห้อมี
เมื่อวานพาบอสไปถ่ายรูปมา
เป็นอยู่บ้านกับใช้แล้วมีคน
ใส่ชุดไทย
มีคนซื้อมาอยู่อยู่เงินทะเลนี่แหละ
เป็นเหมือนชาวต่างชาติแล้วใส่ชุดไทยแบบน่ารักน่ารักเนาะ
ไม่เอาถุง
แต่งหน้าทำผมแบบสมัยใหม่แต่ว่าใส่ชุดไทยอ่ะดูน่ารักมากเลย
เปลี่ยนใหม่เอี่ยม โอ้ไม่ถูก เมื่อวานพี่กว่ามาลงรถน่ะสี่แยกนี่แหละ
ดีใจมากเลยไม่ใช่น้องเจอเนาะเหมือนเราแบบ complete
ลงหัวใจแล้วค่ะ
ขอบคุณของขวัญนะคะพี่เจเจ
มาลงอยู่ตรงนี้เลยพี่บอกทำมีเอเว
บอก
เราออกแต่หมอลำไอดอล
เมื่อวานนี่
คนยังต้องมาอยู่โตเกียวใช่ไหมพี่เบตตี้เนาะ
นอนโรงพยาบาล
บอสเรียกน้องมาเองเหรอคะแม่แซม
พยาบาลถามอยู่เนี่ย
ก็คือ
เราว่าเราก็นอน
มันมีการแบบถามว่าน้องอยู่ไหนทำอะไรแบบไหนอย่างไร แต่เชื่อไหมว่าตอนที่ดิวกันหรือบอสตกลงคุยกันจะมีบอสมีแม่แอนกับน้อง
ตอนลงมา
ตอนนั้นในค่ายไม่มีใครรู้เลยนะศิลปินเราก็ไม่รู้ศิลปินเรามารู้พร้อมกันกับทุกคนอันนี้เลิศมาก
คืออะไรแล้วครับ
สวัสดีค่ะอร่อยค่ะพี่เจเจ เป็นปากหม้อตอนเช้าของนครพนม
กลับเลย
อยู่ข้างโรงแรมเลยสวัสดีค่ะพี่ออย
คล้ายๆแบบอารมณ์เหมือนอ่ะอารมณ์เหมือนอธิบายเลยอันนั้นแบบเหลืองแล้วนะแต่
อ๋อ
ไปรถเนาะ
ใช่แล้ว แม่แซมมาทานปากหม้อกับทานกาแฟตอนเช้า
ตัดใจไม่จึ๊ก นะ
เสา
ไหว เราก็จึ๊กก็
ไปน้ำกัน
เออกันเนี่ย
อุ๊ย ยาหาย
เราเราก็จึ๊ก
ก็คือ <coughs> เห็นฝีมือน้องตั้งแต่ในรายการแล้ว แล้วทีนี้พอ สิบสอง สิบสามองศาพี่แอน เห็นฝีมือน้อง ตั้งแต่ อยู่ที่รายการหมอลำไอดอลแล้ว คุณวายุเหรอนี่
ขึ้นกับขาบอก นะ
เราก็เลยเข้าไปค้นดูว่าเขาเป็นใครยังไงแบบไหน ร้องเพลงยังไงอะไรก็เลยไปตามก็เลยพอรู้แล้วทีนี้ บอสทำแบบนี้
ก็ค่ะไม่ไม่
บอสทำงานแบบเงียบมองจนไม่ไม่ผิดค่ะใช่
ไปไปคลินิกก่อน
morning ค่ะพี่ตาล
ไปโรงพยาบาลเพราะว่าหนูมี
ขอบคุณค่ะพี่ออย
ที่แรกอะ
สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะ
เด็กมา ดากับเป็นนะกลัวเรา
มาเมามอยกันตอนเช้านะคะแล้วก็มาทานอาหารเช้า
เราก็บอกมาโรงพยาบาลแล้ว อยากพาโรงพยาบาล ก็เลยพาไป
เผอิญเมื่อเช้าตื่นเช้ามากเพราะว่า
หมออย่าง ตาบอกอย่าง
เมื่อคืนนอนเร็วด้วยแต่จริงๆแม่แซมเป็นคนติดนิสัยแบบนอนแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่ว่าผัวเราเป็น คนน่ะ เออเราเราอยู่ว่ะ
เหมือนปรับตัวตอนมาอยู่กับโตเกียวเราปรับตัวว่าเราจะ
เราเลยแนะนำให้ไปหาหมอ
หลับตอนเดินทางด้วยมันงีบนิดหน่อยตอนเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แล้วพาดันไป หา หมอ ไอ้ ธนาคารกรุงเทพนะ
ก็เลยค่อนข้างวางแผนได้
บังเอิญอีกมาเป็นเป็นเป็นรุ่นผัวเรา
น้องเขาเหมาะกับเชใช่อยู่ค่ะเพราะน้องเขาครบเครื่อง
ไปเบิกโรงพยาบาลคือเดี๋ยวเราตามแม่
อันเนี้ยต้องดูว่าโปรเจกต์ที่บอสวางไว้อะจะเป็นยังไงอ่า
แล้วไปเบิกแล้วแล้วก็เออ ส่งตัวเลยเขียนใบส่งตัวมาเนี่ยก็เลยได้ไว ก็ แต่วันที่แปดจะไปเบิกอีกทีนึงกันเรา
ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเบนเพราะวันนั้นเบนหายไปอ๋อ
แล้วโรคโดยตรงนะหมอสุขภาพเจ็บเอ็น
เบนหายไปเพราะว่าเบนปวดท้อง
เราฉีดยาเขาเจ็บกระตันหัน
ก็เลยให้ไปพักเลยเดี๋ยวนางออกงานไม่ได้
พอสองรอบสามรอบหมอฉีดให้หน่อยมันเจ็บยาไม่ดีหรอวะมันเป็นยาหลอกแล้ว
เราเชื่อไหมว่า
เป็นสเตียรอยด์
จับฉลากอ่ะเบนไม่ได้มาจับฉลากเด้
มันแค่สองสามเดือนเดี๋ยวมันก็ปวดอีกถ้าเรายังไม่พัก
เบนต้องจับของแรกกับเบนต้องจับแรกของค่าย
พักไม่ได้ต้องขายของต้องทำงาน
เบนได้หม้อหุงข้าวทั้งสองอันเลยแต่อย่าหัวอย่าหัวพี่น้อง
อ่ะบอกตรงคือหมออื่นได้หมอไอ้อย่างไอ้ อย่างที่จะว่า
<coughs> สวัสดีตอนเช้านะคะอรุณสวัสดิ์ทุกคนเลย
เจ็บตัวหมอ
ขอบคุณค่ะพี่น้อย
เมียเมียหมอตัวหมอตาว่ะแค่บางคนบอก
<coughs> มาทานข้าวเช้ากันเด้อตอนนี้ไหนใครไปทำงานแล้วบ้างบอกแม่แซมหน่อย
ที่ดีขนาดนั้นเลยวะ เออ
เสียงมีพลังยูริสกายแนใช่เป็นคนที่เสียงคุณภาพมากพี่เบตตี้
มันมันแพงแต่แต่มัน มันแค่แบบชั่วคราวนะ
ศิลปินเดี่ยวตอนนี้ยูริกับแน็กจริงๆแต่เราก็ต้องดูดูเป็นโปรเจกต์ไปเนาะแต่น่าคิดว่าบักหลาเนี่ยน่าจะได้ออกงานก่อนเพราะว่าบักหลางานติดงานเดี่ยวติดต่อมาเยอะเมื่อเช้านี้มีงานไลฟ์สด
เป็นไตเป็นหยังนะแต่ว่า
เป็นแบบเป็นไลฟ์สดผลิตภัณฑ์เป็นงานเดี่ยวแล้วเป็นงานของยูรินะทุกคน อ่าสวัสดีพี่ต้อมมี่นะคะ
เออยาเข้านะคะเจ็บอยู่ได้แต่บนเจ็บปวดหลาย ค่ะ
ก็คือ
เจ้าจะแพงแท้หมอนี่วะ
ลูกค้าเช็ควันว่างน้องยูริ
ไปหาหมอเขาฉีด ฉีดให้
ยังไม่ได้ทำงานค่ะได้เลยมาเมาส์มอยกันพี่เฟิร์สสวัสดีน้องแซมมี่กำลังใจจากคนทำงานเบื้องหลัง
ว่าที่สามแล้วก็จะฉีดให้ ฉีดได้สามเดือนกลับมาอีก
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยพาทาโกเนียหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีค่ะ
ไม่พามาเลย ก็เลยได้หมอกบ หมอกบมาจับให้จับสองสามรอบให้
ไม่ใช่ของดานี่ค่ะ
หายเลยแหละ
คือพอน้องเริ่มมีชื่อเสียงน่ะก็เริ่มมีแบรนด์เริ่มมีผลิตภัณฑ์ที่มาติดต่อในการไลฟ์สดขายของหรือมีการเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนี้มีมีติดต่อเข้ามาของยูริ
ถ้าป่วย หาโทรค่ะ
เยอะอยู่นะทุกคน
โทรว่ะเปิดว่ามือไหน
เรา
มาแม่มาแน่
เราต้องร่วมผลักดันและร่วมสนับสนุนน้อง ให้น้องได้ออกสู่สายตาเหมือนบอสอะค่ะพยายามอยากให้น้องออกทัวร์ตลอดเหมือนทัวร์นี้บอสก็อยากให้น้องออกมานะแต่น้องติดภารกิจ
นี่เราจะจอบฮอดเราราคามาของใคร เก่งใจพ่อ
ถ้าน้องมีข่าวอย่างเช่นเมียจะออกคมชัดลึกใช่ไหมกำลังโหวตอยู่
แน่รับแน่
แล้วก็หน้าเวทีแล้วเพลงที่กำลังจะออก เอ็ม วี กำลังจะออกอีก ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้องจะดังมาก
ลงไม่ลงไม่รับ
กุมภามีนาเมษาเนี่ยน้องจะดังมากๆนะคะ ก็เลยบอกน้องกับบอกแม่ว่าต้องเตรียมรองรับแรงกระแทกไว้ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตทำเพลง เอฟ ซี แล้วก็พรีเซนเตอร์ต่างๆที่จะเข้ากับน้องก็เลยให้บักหลาค่อนข้างค่อนข้างเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับตัวพยายามไกด์ว่ามันต้องเป็นแบบนี้งานลักษณะนี้ต้องเป็นแบบนี้ก็เลยได้ให้น้องออกมาเจอ
ลงเวลา
ออกมาทัวร์ออกมาเจอออกมาเห็นมาสัมผัสแล้วอยู่ใกล้ๆบอสให้รู้ว่า เวลาบอสรับมือกับสิ่งต่างๆเหล่านี้บอสรับมือยังไงบอสจัดการยังไงนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่บอสสอนน้องเห็นแม่แซมที่ร้านปากหม้อค่ะแต่ไม่กล้าอ้าวสวัสดีค่ะพี่ฟ้า
ก็มีไปโลด
เข้ามาทักได้เลยเด้ออุ๊ยดีใจจังเลยอ่ะพี่ฟ้าอยู่นครพนมเหรอ
ผู้แพทย์พยาบาลก็มาเบิ่งเคสนั่นน่ะ ลงยาไปมาอยู่นั่นแหละ
จักโลกอีสาน
สกายกล้องสุดยอด entertain
แต่สันนิษฐานกันแล้ว
ใช่อันนี้เขาแบบเป็นสาย entertain แล้วเอาคนดูอยู่เนาะ เนาะพี่ข้าวหอม บ้านฮักแพงยูริสวัสดีค่ะมาแต่เช้าเลยใช่แล้วแม่แซมตื่นเช้ามาก เอฟ ซี เก่งมากทายถูกตั้งแต่บอกว่ามีนักร้องใหม่โอ้จริงๆแม่แซมยังทายไม่ถูกเลยเชื่อไหมทุกคน ถ้าได้เจอกันพี่ฟ้าทักได้เลยเด้อ แสดงว่าเมื่อกี้มาซื้อปากหม้อเหรอคะ แม่ต้องให้น้องซึมซับไปกับพี่ๆใช่แล้ว ใช่ค่ะเอาใจวัยรุ่นอ่ะคือ ได้เลยค่ะพี่ออย คือบอสอ่ะจะจะวางแผนและจะดูว่า ลักษณะของที่ที่เราจะไปเนื้องานเป็นยังไงจะขายงานยังไงให้เขาแต่ละศิลปินเนาะแต่ตอนนี้ที่ยูริค่อนข้างมีกิจกรรมมี activity เยอะเพราะว่า ตอนนี้น้องน้องกำลังมีชื่อเสียงสวัสดีค่ะพี่เพชรพันล้าน
ลงเรือ
น้อง จริงๆชื่อเสียงอ่ะกำลังก็มีมานานแล้วแต่หมายถึงว่าช่วงนี้คนพูดถึงน้องบ่อย
กะ
เทศบาลบอกลงเรือ
จ้าเทศบาล
ก็เลยต้องอาศัยช่วงนี้ผลักดันให้น้องอ่ะ
เรือเอกชนค่ะบ่มีปัญญา
ปกติเราจะขึ้นบันไดทีละก้าวเนาะแต่เวลาเราช่วงที่เรามีชื่อเสียงช่วงที่เรามีกระแสหรือช่วงที่เรามีข่าวเนี่ย
มีอาหาร
เราต้องผลักดัน แล้วเราจะต้องอาศัยช่วงเวลาเนี้ยเป็นลิฟต์เป็นเหมือนบันไดเลื่อนเป็นเหมือนลิฟต์เพื่อให้น้องไปถึง เป้าหมายที่วางไว้และเป้าหมายนั้นก็เป็นประโยชน์ต่อตัวน้องเองและ เอฟ ซี ทุกคน อ่าน้องแม็กซ์สนานมีโอกาสได้เป็นศิลปินไหมมี บอสคุยอยู่เด้อมีแน่นอน ตัวจริงน่ารักน่าใสจริงขอบคุณนะคะพี่ฟ้า หน้าใสเพราะใช้เซรั่มโตเกียวแต่ยังไม่ปักตะกร้านะขอเมาส์มอยก่อน สวัสดีค่ะพี่นคร ใช่ค่ะโบราณว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนถูกต้องค่ะบอสก็พูดคำนี้ เหล็กมันกำลังร้อนเราต้องตีต้องขึ้นรูป และต้องทำให้มันคมที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าสมมติตีดาบอะเนาะ แม่แซมน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะพี่อ้วนอ้วน บอสเก่งมากมีคอนเสิร์ตทุกวันแต่ก็ยังมีเวลาทำงานอย่างอื่นด้วยถูกต้องพี่หนุ่งหนิงบอสก็เลยต้องการให้ยูริมามาเรียนรู้ตรงนี้ ว่าเนี่ยบอสออกงานคอนเสิร์ตทุกวันแต่ทำไมบอสมีงาน influ บอสมีงานพรีเซนเตอร์เพราะตอนนี้งานพรีเซนเตอร์เริ่มติดต่อเริ่มสอบถามบักหลาเข้ามาแล้ว แต่ส่วนใหญ่เขาจะผ่านแม่แซมหรอกเพราะว่าอ่าแม่ประมาณว่าเหมือนเราได้ดูแลยูริโดยตรงตั้งแต่แรกเนาะแล้วก็ อ่าเขาติดต่องานเขาบางครั้งเขาติดต่อผ่านแม่แซมเพื่อค่อนข้างจะรู้คิวน้องว่ายังไงนะคะ อ่าแต่จริงๆแล้วว่าติดต่อผ่านผู้จัดการได้เพราะผู้จัดการจะถือคิวที่ชัดเจนแม่แซมก็จะเช็คกับผู้จัดการอีกทีหนึ่ง น้องแซมกับน้องมะเดี่ยวเก่งทั้งสองคนช่วยขอบคุณมากเลยพี่ไปทำกันเนี่ยคือ แซมกับมะเดี่ยวอ่ะมาด้วยกันมาพร้อมกันมะเดี่ยวเป็นลูกสาวนี่แหละมาทำผมให้แซมแต่พอมาทำงานแล้วมันคลิกกันกับบอส ใช้ความสามารถของตัวเองใช้ความสามารถของ อ่าใช้ประสบการณ์ที่เราสะสมมาเนี่ยมาช่วยมา support บอสในช่วงที่บอสยังขาดคนช่วย คือพอบอสพูดคำนี้ก็จะร้องไห้ตามเลยเหมือนตอนวันปีใหม่ก็จะร้องไห้ตามบอสเดย์พอบอสพูดอะเพราะว่าเหมือนเราเริ่มต้นมากับบอสจริงๆพาเด็กๆตามพ่อไก่ปังปุริเย่แน่นอนใช่แล้ว เมื่อวานคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปิดเพลงแฟนแนวไดนั่งกรีดอยู่อุ้ยดีใจ ปลื้มเนาะพอเราได้ยินสิแบบเพลงของศิลปินเราในที่อื่นที่ไม่ใช่ในงานคอนเสิร์ตเรา ชื่นชมจริงๆพี่พิมพ์ศรีขอบคุณนะคะ ชื่นใจแปลว่า ซินเจ้าสวัสดีอ้อยสวัสดีนะคะพี่หญิงยุพา เดี๋ยวจะได้ไปเวียดนามแล้วใกล้แล้วอีกไม่ไม่ถึงอาทิตย์เดนี่ก็จะได้ไปเวียดนามแล้วเดนี่ มาแต่เช้าเลยทุกคนน่ารักมากขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูกัน มาทานข้าวเช้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปเมาท์มอยกันที่โรงแรมต่อเด้อทุกคน เมื่อกี้เมาท์มอยเรื่องยูริเนาะยูริแล้วก็มีเรื่องของน้อง น้องแน็กวารุตอ่ายังไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ เวียดนามกับไทยเท่ากันอ๋อเลิศมากเลยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะเดินกลับโรงแรมแล้วทุกคน บรรยากาศตอนเช้าอาจจะมึนหัวนิดนึงเดินแม่แซมเดินอากาศ อากาศเย็นดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณนะคะพี่หนูวุ้นหรือเปล่า แม่แซมพูดเพราะเสียงฟังน่ารักขอบคุณค่ะพี่กัลยา <coughs> ขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดทีมงานตื่นเดี๋ยวพาเดินมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตอนบ่ายเรามีคอนเสิร์ตต่อที่ ศรีสงครามทุกคน เที่ยวระวังกระเป๋าเวียดนามอาหารอร่อยได้เลยค่ะ อากาศเย็นดีมาก สิบสาม สิบสี่ องศาทุกคน อุ๊ย เห็นแต่บอสทำเป็นครั้งแรกแล้วที่ตัวเองถือกล้องไลฟ์สดเดินไปด้วย โอ้ย เจมันเป็นอัน ผู้ติดตามบอสของจริง เดี๋ยวมันใกล้โรงแรมนี้เป็นร้านอาหารโรงแรมจะอยู่ข้างหน้าทุกคน เดินสายบ่อยรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่แซมได้เลยกินวิตามินด้วยแน่นอนจริงๆอ่ะดูแลแต่คนอื่นก็เลยลืมดูแลตัวเองเด้เป็นห่วงเด็กๆอย่างเช่นยูริอย่างเงี้ยขอดูวิตามินหน่อยลูกว่าหนูมีวิตามินอันไหนบ้างหนูทานวิตามินตัวไหน โอเคบอสมีอาการ ก็หาวิตามินหายาให้บอสนั่นนู่นนี่บางครั้งลืมลืมว่าตัวเองเอ้าฉันก็ต้องกินวิตามิน <coughs> แม่แซมคิดถึงลูกชายประจาคิดถึงอยู่พี่จินตนา คิดถึงนาง แต่ว่า เมื่อวานน่ะน้องไป น้องไปอันนี้ น้องไป ทำเรื่อง ขอออกนอกประเทศต้องให้ผู้ปกครองเซ็นใช่แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วก็อ่า มา วันนี้น้องน่าจะไปโรงเรียนวันนี้วันพรุ่งนี้น้องไปโรงเรียน เดี๋ยวนั่งอยู่ข้างหน้าโรงแรมนี้แหละ ซับ เออ ถึงโรงแรมแล้วทุกคน ใกล้ไหมพี่ซันนี่สวัสดีค่ะ ถ้าไอห้ามทานขนมทุกชนิดได้เลย ฮึบ ซึบ วันนี้แม่แซมเมาส์มอยอันนั้นไปแล้วเนาะ เมาส์มอยน้องแน็กวรูท เดี๋ยวเช็ดมือก่อน ทานนมค่ะ ไม่ใช่ขนมอ๋อ <laughs> พี่ยุพาไม่แซมอ่านไม่ชัดโทษทีนะคะ ขอเช็ดมือก่อนนะจ๊ะ เพิ่งเข้ามาใครลาไปโรงเรียนคะน้องแซมคนสวย อ่าน้องยูริค่ะน้องยูริลาไปโรงเรียน ไม่รู้ว่าไทยไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ยังค่ะแต่พยายามอยู่ก็คือวันนี้จะเตรียมสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้แล้วก็เอาไว้ตรงก่อนขึ้นเวทีตรงไมโครโฟนน่ะ เพราะน้องสัมผัสมือกับไอ เอฟ ซี เนาะ วันนี้จะเตรียมไว้เพิ่งคุยนะคะบอสรอบคอบอยู่เพิ่งคุยกับบอสค่ะ สวัสดีจ้าแม่แซมเพิ่งมาไม่ทันเลยพี่หมวยเมาส์มอยไปนานมากแต่วันนี้จะเมาส์มอยกันยาวๆเลยทุกคน สวัสดีนะคะพี่มาริวาน สวัสดีค่ะวัยรุ่นกระบะทราย น้องแนทไปเวียดนามน้องแนทไม่ได้ไปเวียดนามนะคะ เวลาเดิน ไปไหนปิดแมสค่ะได้เลยค่ะ สเปรย์ฉีดคอด้วยนะคะอ๋อโอเคเดี๋ยวจะแจ้งเด็กๆไว้เนาะสวัสดีค่ะพี่ตัวเล็ก รีการเมาด้วยไหมพี่หมวยเมาแบบเมาฉ่ำอยู่นะเมาเมาเลือดมากเมาเรื่อง ทั้งเรื่องศิลปินใหม่ทั้งทั้งเมายูรินี่ค่ะ เห็นไหมล่ะ บอสเป็นบ่อยมากใช่แล้วเพราะว่า เพราะว่าบอสอ่า หนึ่งพักผ่อนน้อยด้วย พักผ่อนน้อยแต่แต่ว่าบอสน่ารักนะแกดูแลตัวเองแกจะพยายามเลี่ยงน้ำเย็น ยกเว้นเวลาแบบมีเวลาสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า เมื่อวาน เห็นไหม จามแล้วทุกคน แต่ไม่ต้องห่วงเด้อเพราะว่าแม่แซมมียาอยู่แม่แซมเป็นเหมือนกระเป๋ายา ของคนในค่าย ห่วงเวลาบอสเมาดะไม่ต้องอันนี้ไอพี่มาริวัน ช่วงเวลาที่บอสแบบกลุ่มๆเนาะมีดีกินไม่ต้องกังวลนะเพราะว่ามีนัตตี้มีแม่เดี่ยวมีแซมมี่อยู่ด้วยกัน อันนี้คือคือหายห่วงคือเราจะพยายาม save อย่างเช่นถ้าวันนี้แม่แซมจิบใช่ไหม นัตตี้ก็จะไม่กินเลยถ้าวันนี้นัตตี้จิบแม่แซมก็จะแบบ น้ำเปล่าหรือน้ำโค้กอย่างเงี้ยอันนี้เราเราหนึ่งเราต้อง save บอสสองเราต้อง save เรื่องการเดินทางเพราะฉะนั้นทุกคนหายห่วงนะจะมีอยู่สี่คนมีแม่แซมแม่เดี่ยวนัตตี้แล้วก็เบนซ์ ที่ เป็นบอดี้การ์ดนะคะไม่ต้องกังวล อ่า ล้างจมูกได้ก็เดี๋ยววันนี้สเปรย์น้ำผึ้งมะนาวช่วยลดออนได้เลย เดี๋ยววันนี้จะแจ้งเด็กๆไปแต่วันนี้แม่แซมจะเตรียมสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อน จะเตรียมจะเตรียมสเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้ ตรงเวทีเนาะ ก็ให้เด็กตอนขึ้นลงให้พ่นเพราะว่าเราสัมผัสมือกับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าใครเป็นหวัดบ้างเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งเรื่องการแพร่ของไข้หวัดใหญ่นะคะ เออ เห็นไหมนี่ ใช้แค่นี้เองทุกคน